อย่าคิดนะว่าแม่นะ ชนะแล้ว เพราะราชกับราณียังอยู่ด้วยกัน พวกเขาสามารถที่จะชนะได้ทุกเมื่อนั่นแหละ พวกเขาชนะได้อยู่แล้ว
เธอ เธออาจจะชนะปริยมวาดาแต่ว่าฉัน ฉันไม่แพ้ฉันทิ้งชีวิตฉันก็เหนื่อยและฉันเบื่อ เบื่อกับการวางแผนความเกลียดชัง มันย้อนมาทำร้ายฉันเสมอเลยฉันแค่อยากจะตายไป ฉันแค่อยากจะตายอย่างสงบเท่านั้นขอร้องล่ะ ช่วยฉันด้วยเถอะฉันแค่อยากจะตายอย่างสงบ ได้โปรด
สงบงั้นเหรอคำนี้ไม่ควรออกจากปากของแม่เลยนะ หนูไม่มีทางเชื่อว่าแม่จะไม่มีทางกลับ มาหลอกหลอนราชากับราณีอีกหนูไม่เชื่อแน่นอน
เธอไม่เชื่อฉันต่อให้ฉันตายไปก็ตาม แต่เธอจะเชื่อฉันเพราะเธอไม่มีทางเลือกอย่างนั้นใช่ไหมล่ะปริยมวาดา ยิ่งเธอน่ะเสียเวลาที่นี่ราชาก็จะยิ่งตายเร็วมากขึ้นด้วยอยากจะเห็นไหมล่ะฮะเธออยากเห็นไหม เดี๋ยวฉันจะเอาให้ดูอยากเห็นไหมล่ะฮะ อ่ะดูสิดู อ่ะ นี่อย่าทำร้ายเขาเลยนะคะ เอายาที่จะรักษาราชมาให้กับเราทีนะ นี่ฟังนะถ้าต้องการแบบนั้น เธอต้องให้บางอย่างแลกกันเอาน้ำมนต์ที่ซ่อนไว้ใต้เสื้อนั่นมาซะแล้วชีวิตของราชจะปลอดภัย
ไม่ราณี อย่าเอาให้เด็ดขาดเลยนะ มันเป็นอาวุธเดียวที่เรามี ไม่ได้เลยห้ามเด็ดขาด ไม่
ไม่ค่ะย่า หนูพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อราชหนูพร้อมแล้ว เอานี่ ไหนล่ะเอายาที่จะช่วยราชมาให้ฉันสิฉันจะทำตามที่ตกลงกันเอาไว้ นี่ทำอะไรลงไปนะ ก็แกอยากที่จะปลดปล่อยราชใช่ไหมฮะ ฉันปลดปล่อยราชให้แล้วปลดปล่อยจากชีวิตนี้ยังไงล่ะ
ไม่นะ
โอ้โอ้ เธอโดนฉันหลอกอีกแล้วล่ะรู้ไหมเชื่อไหมล่ะปริยมวาดาฉันเอาชนะเธอได้อีกแล้ว ฉันเอาชนะเธอได้แล้ว
โอ้
ย่าคะ ย่าคะ ไม่เป็นไรใช่ไหมคะย่าคะไม่เป็นไรนะจะรีบไปไหนปริยมวาดา ย่าคะ ก่อนที่เธอจะตายอยู่ดูราณีตายต่อหน้าต่อตาซะก่อนสิ นี่ปล่อยฉันนะฉันอยากจะอยู่กับราชของฉันฉันกำลังจะส่งแกไปหาราชยังไงล่ะใหญ่โง่เอ้ย นี่แก แกหลอกฉันอย่างนั้นเหรอเนี่ย
หนูอาจจะแพ้ในครั้งนี้ แต่สุดท้ายแล้วหนูชนะแน่
เคยโกงข้อสอบไหมล่ะ
ตลอดเวลา ฉันเคยแอบเขียนโพยไว้บนมือด้วยนะ
ถ้ามีคนรู้เข้าล่ะ
ฉันเขียนเป็นรหัสลับเอาไว้ ไม่มีทางจับได้หรอกฉันอ่านได้คนเดียวเท่านั้น
ย่าคะ ย่าอ้อ อ้อ อ้อ
นี่ราณีตัดปลายผมของนางแม่มดซะ
ราช ราช
อาณาจักร รักนิรันดร์สาม ทุกวัน เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที